สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็คือเก่าแล้วจ้ะ พาขึ้นภูหาเห็ด รอลุ้นรอเชียร์กันเบิ่งว่ามื้อนี้จะสิมานบ่
ย่างมาอ้อมภูแล้วจ้ะ
ไปกันเลยจ้า
มันบ่พอ
ตั้งใจมาหาเห็ดละโงกแล้วจ้ะ แต่ว่ามาพ้อเห็ดปวก งามๆเลยจ้ะ จิบจ้ะ เพิ่นได้เห็ดละโงกลงไปขายเป็นตาเพิ่นเลยพี่จ้าพี่น้อง แต่ว่าดวนเจ้าของเคยเอานี่บ่เห็นเกิดเถอะจ้ะ หมู่เดียวพอแก้วจ้ะ ต่อจ้า โอ้ บัดนี้ไตเรียบัดนี้ สวยมาก พอหอดเห็ดเพาะบัดนี้ เห็นบ่จ้ะ แนมเห็นตะไคร้เลยจ้ะ นี่เห็นตะไคร้ แนมเห็นตะไคร้เลย วางกระตากัน ฝนตกใส่ จ้า งามๆเลยจ้ะ นี่จ้ะใบไม้เหลืองๆนี่ โอ้ สวยงามจ้ะ ไป โอ้ย ไปจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพอแก้วแล้วเราก็กลับบ้าน ผู้ใดมักคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จันในด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พบกันคลิปหน้าจ้า